เอามาเบิ่งได้ กระไม้ไม่เก็บบักม่วงมาไว้ให้ขายนะ ม่วง แค่ลูก
โอ้ บักม่วงมันยังมันใหญ่ปานเด้ ฮะบักม่วงอันนี้ติแอปเปิ้ลหรือ R2E2
เขาว่าพันธุ์เดียวกันมันมีลูกใหญ่ลูกน้อย
เหรอไปได้มาจากไหน
ได้มาจากแถวสวนนั่นนะครับ
ฮะ
จากแถวสวนนั่นนะ
โอ้ โอ้ อันนี้ไทยอยู่ติ
อืม
โอ้ เอาสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไทยกับบอกว่ากลับมาจากเหตุงานค่ะโอ้ยายไผ่ซื้อมะม่วงมา โอ้
อืม
ตายแล้วมันใหญ่ปานนี้ บ่แพงจริงๆเนี่ยฮะ
อืม
เอาบ่แพงจริง
หน่วยละ10 บาท
ๆฮะ
หน่วยละ10 บาท
โอ้ ไม่ละ10 บาทแทนนี่ติตัววะ
<laughs> บอ
โอ้อุตส่าห์ซื้อมาปลูกสองต้นที่สวนนะพี่น้องเลย
ซื้อมาต้นเท่าไหร่
250พอ
โอ้ยอย่าไปซื้อ
ซื้อมา 500สองต้น <laughs> บ่ต้องซื้อที
<laughs> เนี่ย50
โอ้
บาทเนี่ยกินไหวบ่นะ
นี่ตี
<laughs> กินเบิดทั้ง้
โอ ยหนึ่งสองสามสี่
หมู่บ้าน
โอ้ มีหลายตี
ข้าวดกเขาว่าดก
บอแมนอันเขาขายอยู่แพงเขานะ
แพงก็ประมาณมีอยู่20-30หน่วยนะ20 กว่าหน่วย
โอ้ เราบ่ซื้อมาจาก20หน่วย <laughs> หน่วยละ10 บาทโอ้ยตะไค
เอา
นี่
เรามาบ่ไหวเอาไปมอไซค์
อ๋อเหรอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ต้องปลูกให้มันยาก
<laughs> เอาเบิ่งชัดๆ
อันนี้นี่เขาเอิ้นมาอย่าง R2E2 เด้อแอปเปิล
เขาก็ว่าอันเดียวกันนั่นนะเขาซื้อเดียวกันมีพันเล็กพันใหญ่
อ๋อเหรอ
อ่ะเอาเทียบเบิ้งหัวดิใส่น้ำ
โอ้โห
<laughs> นี่ก็ส้มโอไหนมึงเนี่ย
เออ ดูดิใหญ่จังพี่น้องเลย
อ่ะมันชัดๆ
เบิ่งเบิ่ง บ่ต้องปลูกเองหรอกเนี่ย
อ่ะ
แต่ก็จะปลูกนะปลูกไปสองต้น
เอาไว้สวยงามปลูกไว้สวยงาม
เออเอา
ซื้อมาหน้าต้นละ250
อุ๊ย หอมมักแตงไทยไหม โอ้หอมจังปะทีให้ทีนะ
อืม
โอ้ นี่ประกอบส่วนเฮาเนาะ อันนี้มักม่วงแม่ลูกดกบ่มสุกพี่น้อง
อ่ะ
อร่อย
เอาไว้เลยเอา
งั้นก็เอาไว้กวนเนาะ
ไว้กวน
จ้ะ
กวนตากหรือกวน เอากวนตากหรือจะกวนทำแยม
<laughs> ฮะมีแยมอีก
นี่มีแยม
อ๋อเหรอ
แต่ว่าบรู้อยู่บ้างไหนละ <laughs> ติดตามเอาเบิ้งแล้วกัน <laughs> แยมบรู้อยู่หน้าอยู่หลังเด้อ
จ้ะ
บรู้อยู่คลิปใดแยมนะเอา
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน เพื่อนขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม โอ้โหพวกมงใหญ่จัง
ใส่ถุงได้เลย
ถ้าไปวางไว้มันสุกมันก็หวานแต่ว่า
อุ้ย เออเท่าไหร่นะ
30
อ๋อสามลูก
มะม่วงครับชื่ออะไรนะมะม่วงอะไรนะเนี่ย
E2
E2
สี่ลูกก็ได้
หรือแอปเปิลเนาะ
อ่า
ใช่แอปเปิลทูแอปเปิล
ไม่ต้องใส่เดี๋ยวใส่ตะกร้าไปเลย
ลูกใหญ่มากไอ้ตัวพันนี้ นี่
ลูกใหญ่
ไม่ถ้าต้นมันแก่แล้วมันจะไม่ใหญ่นะ
ลูกใหญ่ อ๋อ
มันมีพันลูกเล็กอีกพันลูกเล็ก
มันมีพันลูกเล็กอันนี้เป็นพันลูกใหญ่นะครับ
อันนี้พันลูกใหญ่
เออทอนสามลูกสี่ลูก
ขอบคุณมาก
ได้ไปแล้ว4 ลูก เจ้านั้น
ก็เมื่อวานเนี่ย30 กว่าลูกกับแป๊บเดียว เมื่อวาน
ลูกละ10 บาทนะครับดู
ลูกละ10 บาท
ลูกใหญ่มากเลยดูนี่
ลูกร่วมโล บางลูกก็โลกว่า
ลูกใหญ่มากนี่กำมือ
เนี่ยโลกว่าเลยเนี่ย
เนาะ
2 วันเนี่ยโอ้ยลูกจะใหญ่คนมาเอา เขาดีใจกันใหญ่เลยอ่ะ
นี่ครับ นี่ ลูกละ 10 บาทนะครับ
เจ้าหนึ่ง
นี่ใหญ่มาก
สี่ลูกห้าลูกเนี่ยอย่างงั้นลูกเป็นโล
เดี๋ยวผมเอาอันนี้หนึ่ง เดี๋ยวนะครับ คือ
เนี่ยลูกเป็นโล
นี่ตรงนี้โอ้โหลูกนี้ก็ใหญ่ นี่ครับแอปเปิลยักษ์ ดูนะครับฝ่ามือ นี่ฝ่ามือไม่ใช่เล็กๆนะครับ
<laughs> ใช่อะดิ
ฝ่ามือผู้ชายนะครับนี่
<laughs> โอ้โห
ดูใหญ่จริงๆ
ลูกใหญ่
อ่ะ ใส่ไปลุงเดี๋ยวนะ ปึ๊บลูกไหนได้อีก มัน
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกใหญ่
นี่ไม่สวยนะเดี๋ยวนะ
เมื่อวานนี้ไปนู่นไป ไอ้อุทัย
โหนี่ลูกนึง
20 กว่าลูกเมื่อวาน
เหรอโอ้
ไปอุทัยอ่ะ
ลูกมะม่วงอีทูปลูกไว้ นี่ มะม่วงแอปเปิ้ล แต่ในต้นหมดแล้วเนาะเก็บมาหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดวันนี้
เนี่ยมาขายเนี่ยครับ
ทูแอปเปิล
ลูกละ10 บาท
คนไม่เคยเห็นเนาะเขามาถ่ายรูป
อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
เนี่ยสีทอง
กันหน้าดูเลย
นะ เนี่ย รูปนะดูมะม่วงพันธุ์ใหม่นะครับแต่ว่าเข้ามาหลายปีแล้วแหละแต่ว่า
หลายปีแล้ว
จ้า
ก็ยังมีน้อยอยู่นะ
ยังน้อยอยู่
ยังมีน้อยอยู่เพราะว่า
มันมีแต่พันลูกเล็กดิเยอะ
ลูกเล็กเยอะเนาะแต่ลูกใหญ่นี่ยังมีน้อยอยู่
ลูกเล็กเยอะ
เนี่ยหมดแล้วแค่นี้
ยังไม่ค่อยมี กี่ลูกแล้วลุง
สองลูกสี่ลูก
4 ลูกแล้วใช่ไหมอีกสักลูกหนึ่งเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้วันก่อนเอาไปทำแยม
เหรอ
เหมือนเลยนะ
เหรอ
เพราะว่ามันเป็น พันธุ์เขาไงพันธุ์ต่างประเทศเลย
พันต่างประเทศ
ใช่
ไอ้มะม่วงนี้แหละเขาทำแยมกันอ่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ลูกไหนดี
เหรอ น้องคนนี้เขามาเลือกไว้ตั้งแต่เช้าเลย
ก็
เนี่ยลูกเนี้ย
ลูกไหนดี ลูกไหนดี เดี๋ยวนะ ดูหน่อยลูกนี้ก็ใหญ่นะ
เออใช่
นะ
ใช่
นี่ เปิ้ลอ่ะเอาไปเลย สัก5 ลูก ติดใจแยม เดี๋ยวเอาไปทำแยมนะครับ เดี๋ยวนะครับ
ทำแยมก็แจ๋วเลยดิ
เนาะ ครับนี่นะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราบ่มสุกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอเราได้อย่างนี้เราก็คิดว่าเราจะเอาไปทำแยมนะครับ แต่ว่ามะม่วงนี้ทำได้หลายอย่างนะครับทำกวนเอาไปกวนตากแห้งก็ได้นะครับ มีกลิ่นหอมมากเลยครับ หอมแบบหอมชื่นใจนะครับผม คอยติดตามรับชมด้วยนะครับคลิปหน้าน่าจะเป็นแยมครับแยมมะม่วง R2E2 นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม กินไปเที่ยวไปกับมดแดงนะครับ